ครีมตัวนี้นะคะ นี่ อันเดียว เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู ซื้อสารตัวนี้มา ชุดตรวจสอบสารไฮโดรควิโน ลองหยด ไป สักหนึ่งหยด ไอ้เหี้ยถุงมือ หยดไปหนึ่งหยด ตรวจสอบสารไฮโดรควิโน ครีมฟอกผิวขาว หยดแม่งสองหยดเลย โอเค แล้วก็ เอาถุงมือ น้ำแม่งเสือกหยดออกมา เป็นสารอันตราย แล้วก็ปิดฝาให้แน่นๆ ส่วนนี้ เป็นชุดตรวจสอบสารประหลอดในขั้นตอนเดียว ตอนแรกคือหยดไปแล้ว หนึ่งหยด แล้วก็โอเคลองหยดอีกสักรอบหนึ่ง ติ้ง หยดสองหยดละ ปิดฝาให้แน่นๆ โอเค เรามาดูกัน เป็นสีเหลืองเลย รอผลห้านาที คนทำไมมันเป็นก้อนนี้วะ เขาบอกว่าให้ใช้ไม้จิ้มฟันคนสาร ทิ้งไว้ห้านาที โอ้ยเหี้ยครีมกระเด็นใส่เนื้อ ชิบหาย เดี๋ยวเอาไว้บนกระดาษทิชชู่ดีกว่า อู้ เล่นเหี้ยอะไรนี่ คนคน คนบนกระดาษทิชชู่แล้วกันมั่งชักจะเละละ โอเค เห็นไหมตอนคน ทิ้งไว้ห้านาที อันนี้ไม่รู้ห้านาทีหรือยัง แต่คือหยดไปเยอะหลายเยอะละ ตอนนี้นะซื้อครีมกอจิ ครีม หลอดเล็ก เขาบอกใช้แล้วมันลดริ้วรอยดีอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นครีมที่ผลิตอยู่ นำเข้าจาก ประเทศรัสเซียมีที่อยู่เลย เนี่ยที่อยู่ ของที่มาของครีม เขาบอกว่าทิ้งไว้ห้านาทีนี่ก็สามนาทีกว่าละ คือ ของอันเนี้ยอันซ้ายนี่คือหยดไปนานละเลยห้านาทีละ มาดูแถบการครีมนี้ไม่มีสารประหลอด ขาวโล้นเลยทางด้านซ้ายอันนี้ ส่วนอันนี้ตรวจสอบสาร ไฮโดรควิโนครีมฟอกขาว นี่ ลองคนดูกัน เอาไม้จิ้มฟัน คนแล้วก็ถู อันนี้เพิ่งใส่ไปมันยังไม่ครบห้านาทีเลยรอก่อน ส่วนอันนี้แม่ง ส่วนทางด้านซ้ายนี่น่าจะเลยห้านาทีแล้วแหละ โอ้ย โอเค ครีมฟอกขาวสีมันออกมาเป็นผลลบนะ คงไม่มีอะไร พอดูแถบสี เอาไปเทียบสีใกล้ๆเลยนี่ ไม่มีอะไร แต่อันนี้ก็ ไม่มีอะไรเหมือนกัน โอเคค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ